Aloha oi, aloha oi, I ke onaona no hoi ka lipo.
Aloha oh, aloha oh, okay, oh, no, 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 ho, i ka lipo. One pound embrace, I ho, I, I, until we meet again.
เบสมึงมายืนข้างๆพี่ใหม่ แล้วพิมพ์คำว่าโคไม่กลวยแล้วชี้มาทางเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะชี้ไปทางขวา
นี่คือเรา
ไม่ตั้งตั้งห้องใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งห้องพิมพ์ธรรมดาไอ้สัตว์ไม่ไปแล้ว
พี่พี่เดินมาตรงผมเลยดิ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงที่อะไรด้วยนะ
อะไรนะเบส
อ่ะเถิบลงมาอ่ะจะถ่ายรูป
รูปพี่จะถ่ายรูป
เอานะไอ้เหี้ยเอ้ยลองส่งมา
เดี๋ยวไปไกลที่สัตว์บังความหล่อกู
ไอ้เหี้ยเออ
เอาเลยหนึ่งสอง
สาม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กูมันไม่มีเลไม่อะไรใช่ป่ะกูไม่รู้เนี่ย
ลองหนึ่งเอ้า
อ๋อ
เออ
เอาธนูสถานให้ผมหน่อย
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
เน็ตไอดอลเน็ตไอดอลของผม
เดี๋ยวเปิดวาร์ปบ้านพรเลยครับซ้ายบนเข้าเลยครับ เยอะอยู่เยอะอยู่
อ่อนนะครับ
เดี๋ยวใหม่
ขวาได้อยู่นะมันบอกโอ้โหตรงนี้ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวใหม่นะ
ตัวน้ำเบรก
เนี้ยมันสับสนนิดนึงพอตอนบอกเข้าเนี่ยอาชีพอื่นเข้าตามไปกันด้วยเรื่องของเรื่องเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยอย่าไปบวกอย่าไปบวกวิ่งมาขวาวิ่งมาขวา
ข้างในเลยครับ
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยตั้งโซนตั้งโซนแล้วอ่ะ
ถอยมา
อยู่ในแลน
ถอยมาถอยถอยมาในแลน
เหี้ยเราอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โหเยอะ
โอ้ยพี่ลืมเลยไอ้กู้
เราเหลือน้อยแล้ว
โดนแล้วโอ้ย
โดนแล้วเหี้ยน้องหวาน
พี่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 กูจะหนี
นานว่ะนาน
โดน
นี่
ว่ามีใครติดเล่นเล่นเล่นด้วยไหมเนาะแล้วก็มันจะเป็นเหมือนที่กดเอาเวลาเล่นพยายามบ่อยๆอย่างตอนที่เขาบอกว่าตั้งโซนอย่างเงี้ยครับเปิดปิดเวลาเห็นทุก
ลองกันเล่นๆไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าลองกันงั้น
กูชอบกันกูชอบกัน
เฮ้ยนาย
เฮ้ยพี่ต่อยใครอ่ะ
แม่งมีคิวสองอยู่เหี้ยเมื่อกี้ไปต่อยคิวสองมันเฉย มาทำอะไรกันเยอะแยะ
เฮ้ยรอเข้ามาในแลนเข้ามาในแลน เข้ามาในแลน
อย่าตั้งช้านะเดี๋ยวเขาโถม
โอ้ยเหี้ยเขาเยอะว่ะ
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ยังอยู่ กูยังอยู่ไม่อยู่แล้ว
เข้าเข้าเข้าออกขวาออกขวา
ที่ธงนี้ไง
อยู่ไหนวะ
เข้าหมดหรือเข้าเฉพาะไหน
เข้าหมดเลยเข้าหมดเลยในนั้นโซนไม่ได้
รัวดู
เดี๋ยวแล้ว
เข้ามาเข้ามาเอาวิก่อน
แม็กนัมเบดรัว
วิกเสกอ่ะ
อืม อืม แตกสิครับ แม็กนัมเบดมันมาว่ะ โอ้ยเหี้ยว
เอาตายเลย
ไหวหมด
เดี๋ยวมารวมหน้าโรงแรมก่อน
จะถึงยัง
รวมก่อนนะรวมเดี๋ยวเพิ่งเข้าวัด
มึงว่าเราได้บ้านเรา
ได้เลย
เข้าเลยครับ
ลงวิ่งเข้าไปหาเลยไม่มีวิ่งเว้ยของมันอ่ะมีแต่หาเดียว
ดูเลยว่ะ
ปิดเอฟเฟกต์ไว้ไหนเข้าไปเลย มองต่อยพีหน่อย
ต้องต่อยดี
ผมจะขยับแรงค่อยๆขยับขึ้นมานะครับมันมีวิ่งตัวเดียวทุกผมเลย เฮ้ยเสื้อแตก
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ดูได้นะ โดนต่อย
ไปเจอดูเลือดไหม
Ovu vuen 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 enye tuen wen vuen ugbem ugbem osas.
คือเมื่อกี้ที่แรงไม่ถูกเพราะมันเดินกันไปสองกลุ่มเว้ยแยกไปซ้ายขวา
จริงพีคคอย ดูด้วยอ่ะ เอ บี อ่ะ
สัตว์
ระวังระวังมองต่อย ออริซอนก็มา
ต่อยเสกหน่อยต่อยเสกหน่อย เห็นไหมเนี่ย
ไหนมันดาบแตกแล้วเนี่ย
ปล่อยแล้วรอเลยแต่เสก
นี่
โอเค
ต้องปิดเอฟเฟกต์หาเสกอะ หาไม่เจอเหี้ยเปิดเอฟเฟกต์
พร้อมไหมครับหนึ่งสองสามเข้าเลยครับเข้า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 
เข้าหมดเลยครับ
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห อย่าเพิ่งเข้า
ทำไมมันยังอยู่วะ
ต้องแบบกู ต้องแบบกู
ใส่เข้าเลยใส่เข้าใส่ใส่เข้าไปแลน
ต้องแบบกู
เติมเลยครับเติมฟีดวับเรื่อยๆเลย
จอจะเขียวแต่ก็ยัง
คิวอ่ะ
ยัง
มึงว่าเราได้บ้านมาวะวันนี้
มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยไม่ ลืมอะไรอย่างเปล่า มาพูดขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
อ่าพูดเลยได้เลยใช่ไหม
เออพูดเลย
ก็วันนี้ก็อื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณ
ไม่ไม่ไม่พอพอพอ เดี๋ยวกูพูดเอง สุดท้ายนี้วันนี้จบวอจบลงด้วยดีต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าแรกและเจ้าเดียว และอาจจะเป็นเจ้าสุดท้ายหรือเปล่าคือ ชื่ออ่านว่าเฮียอะไรวะ ฟาเดตเฟดหรือพี่นุเน็ตไอดอลของเรานะครับแห่งกุยขอบคุณมากครับที่ช่วยสนับสนุนมิตรสหาย โอเค
มีขอบคุณสปอนเซอร์ไอ้สัส
แล้วก็ ท่านใดสนใจก็ เข้ามาได้นะครับมาเป็นสปอนเซอร์มิตรรับเยอะครับสปอนเซอร์ต้องการมากๆสาวตอนนี้ รับเยอะมากๆอยากได้ ช่วยทำให้เป็นช่วยทำให้จากชายล้วนเป็นโรงเรียนสหหน่อยครับรบกวนหน่อยวิงวอนเลย
ไอ้เหี้ย
Aloha, oi, oke ona ona no ho i ka lipo. One fond embrace, aho ia e au, until we meet again.